One World One Minute นาทีนี้ได้เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นในสวนสัตว์ชาแดงซูโลจิกในประเทศโมร็อกโก เมื่อช้างซึ่งอยู่ในคอกใช้งวงปาก้อนหินขนาดใหญ่ไปโดนด้านหลังศีรษะของเด็กหญิงวัย 7 ขวบที่ขี่คอพ่อเข้าอย่างจังเมื่อวันอังคาร เป็นเหตุให้เด็กหญิงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ขณะที่ทางสวนสัตว์ได้แสดงความเสียใจและบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ บ่าวสาวชาวจีนคู่หนึ่งในจีนเช่าเฮลิคอปเตอร์เพื่อพาเหินฟ้าไปเข้าพิธีแต่งงาน ตามความเชื่อที่ว่าโชคชะตานำพาพวกเขามาจากฟากฟ้าเดียวกัน แต่ว่ามันกลับสร้างปัญหา เพราะเฮลิคอปเตอร์ดันไปจอดกลางถนนทำให้การจราจรติดขัดทำให้ถึงกับมีคนโทรไปแจ้งตำรวจ ปู้เวินหมิงนักดับเพลิงหนุ่มชาวจีนดังข้ามคืน หลังรูปเขากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในกะละมังถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ซึ่งที่จริงนี่เป็นการกินร่วมกับเพื่อนๆ ที่ต่างก็ฝึกมาอย่างหนัก 2 วันติดต่อกัน แต่ว่าหลังจากทุกคนอิ่มแล้วหนุ่มปู้กลับยังไม่อิ่ม และกินที่เหลือจนหมด ด้านชาวเน็ตพากันเห็นใจว่าฝึกหนักขนาดนี้น่าจะได้กินอาหารดีๆ หรืออย่างน้อยใส่ไข่ลงไปบ้างก็ยังดี